ในโลกยุคสื่อสารไร้พรมแดน เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกออนไลน์มีส่วนสำคัญในชีวิต ทำให้เกิดอุปกรณ์ต่างๆมากมายที่ส่งเสริมให้มนุษย์ใช้ชีวิตอย่างสะดวกและรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนในแบบต่างๆ แต่มนุษย์ก็ยังจำเป็นต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีผลต่อการดำรงชีวิตอยู่ต่อไปของมนุษย์ สวนสัตว์เป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติใกล้ตัวมนุษย์มากที่สุด เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะคนในสังคมเมืองที่ไม่มีเวลาออกไปสัมผัสกับธรรมชาติ แต่หลายคนอาจยังคิดกังวลอยู่ว่า ถ้ามาเที่ยวสวนสัตว์แล้วจะถูกตัดขาดจากโลกออนไลน์ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต วันนี้สวนสัตว์ใจกลางเมืองอย่างสวนสัตว์ดุสิต ซึ่งถือได้ว่าเป็นสวนสัตว์แห่งแรกในประเทศที่พร้อมให้บริการ WiFi ฟรี โดยทางองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ร่วมมือกับบริษัท TOT จำกัดมหาชน เปิดให้บริการ zoowifi กับนักท่องเที่ยว สวนสัตว์ดุสิตไม่เพียงเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าและธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นสวนที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนอย่างสมบูรณ์แบบ โดยไม่รู้สึกว่าถูกตัดขาดจากโลกออนไลน์อีกต่อไป โดยขั้นตอนของการใช้ zoowifi ก็ไม่ยาก มีขั้นตอนดังนี้ หลังจากเลือก Connect กับสัญญาณ Wireless ที่เขียนว่า tot wifi เมื่อเปิดเบราว์เซอร์ ระบบจะทำการ Redirect ไปอย่างหน้าสำหรับสมัครและใช้งาน tot wifi ผู้ใช้งานสามารถสมัครเข้าใช้งานได้โดยคลิกรูปภาพด้านขวามือบริเวณคำว่า Free WiFi คลิก หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าจอให้กรอกข้อมูลของผู้ขอใช้บริการ ซึ่งมีคำนำหน้านาม ชื่อ ชื่อสกุล และหมายเลขบัตรประชาชน แต่หากเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็สามารถเลือกเป็นหมายเลขพาสปอร์ตได้ จากนั้นที่บริเวณช่องล่างสุด ให้ใส่รหัสข้อความตามรูปภาพที่ปรากฏด้านบนของช่อง แล้วกดโอเคเพื่อรับรหัส เสร็จแล้วนำรหัสที่ได้มาใส่ในช่องสำหรับใส่ Username และ Password ด้านซ้ายมือ แล้วกดปุ่มเข้าสู่ระบบเพื่อใช้งานได้ทันที ซึ่งระบบจะบอกวันเวลาที่ล็อกอินและเวลาที่หมดอายุ รวมถึงเวลาที่คงเหลือในขณะนั้น ถ้าหากผู้ใช้ไม่ต้องการใช้งาน Wi-Fi แล้วก็กดปุ่มออกจากระบบ ระบบจะให้ Username และ Password หนึ่งชุด ซึ่ง Account นี้จะมีอายุการใช้งาน แปด ชั่วโมง ในระยะเวลา หนึ่ง วัน นับจากเวลาที่สมัคร โดยฟรี Wi-Fi นี้ให้บริการที่ความเร็ว ห้าร้อยสิบสอง กิโลไบต์ แต่ถ้าหากผู้ใช้บริการต้องการความเร็วในระดับ สิบ เมก ก็สามารถซื้อบัตรเติมเงิน TOT ชนิด Prepaid ได้ที่จุดจำหน่ายบัตรหรือที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่อยู่ภายในสวนสัตว์ดุสิต นี่คือความลงตัวของเทคโนโลยีกับสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติใจกลางเมือง ณ สวนสัตว์ดุสิต ซึ่งต่อไปในอนาคต องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ยังมีโครงการขยายฟรี Wi-Fi ไปยังสวนสัตว์ต่างๆทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว สวนสัตว์นครราชสีมา และสวนสัตว์สงขลาเป็นต้น การมาเที่ยวสวนสัตว์จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป นอกจากจะได้สัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติแล้ว ท่านยังได้แชทโหลด แชร์ แบบไม่มีเอาอีกด้วยนะครับ
สู้ ไวไฟ
สู้ Wi-Fi
สู้ WiFi
We have a flat tire.